สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงได้มีสัตว์ที่ไม่มีดวงตา หรือแทบจะไม่มีดวงตาอาศัยอยู่ด้วย แล้วพวกมันจะใช้ชีวิตยังไง ในเมื่อมันมองอะไรไม่เห็น แน่นอนนะคะว่าธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตที่เกิดมามีความสามารถที่หลากหลาย และถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ พวกมันจะแทบไม่ต้องการดวงตาในการดำรงชีวิตประจำวันของมัน แต่พวกมันนะคะก็ต้องมีอะไรดีสักอย่างละค่ะ ถึงได้ทำให้พวกมันนั้นมีชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้ได้ และในคลิปนี้แอดจะพาไปทำความรู้จักกับเหล่าสัตว์ต่างๆบนโลกใบนี้ ที่ดวงตาไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตของพวกมัน ซึ่งมันจะเป็นสัตว์อะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ปูถ้ำตาบอด เจ้าปูนะคะที่มีลักษณะเฉพาะตัวที่รู้จักกันในชื่อจามิโตะตัวนี้ พวกมันเป็นปูที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่เต็มไปด้วยความมืด ซึ่งสามารถพบเจอพวกมันได้ในบริเวณพื้นที่ของเกาะลันซาโรเต และหมู่เกาะคาเนรีของประเทศสเปน ซึ่งลักษณะเด่นนะคะของพวกมันนั้นก็คือจะมีลำตัวสีขาวเผือก มีขนาดความยาวประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร โดยตัวเมียนะคะจะมีไข่เพียงแค่สองฟองเท่านั้นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่มีดวงตาแต่พวกมันนะคะก็มีวิวัฒนาการที่ทำให้หูของพวกมันนั้นไวต่อเสียง ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้พวกมันสามารถที่จะนำไปใช้ในการหาอาหาร รวมถึงหลบหนีจากศัตรูได้อีกด้วยล่ะค่ะ จิ้งเหลนตาบอด เจ้าสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายงูผสมกับจิ้งเหลน แถมยังไม่มีขาไม่มีหูและไม่มีดวงตาตัวนี้ มันคือจิ้งเหลนตาบอด ซึ่งเป็นสัตว์นะคะในวงของกิ้งก่า แต่มีขนาดเล็กกว่า และมีส่วนของลำตัวที่ดูคล้ายกับไส้เดือน โดยจะพบกระจายพันธุ์นะคะอยู่ทั่วไปในพื้นที่ซึ่งเป็นเขตร้อนของโลก โดยสัตว์ชนิดนี้จะอาศัยอยู่ในพื้นดินเกือบตลอดทั้งชีวิต จึงทำให้พวกมันนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ดวงตา ซึ่งหน้าตาของมันนะคะก็จะคล้ายๆกับงูดินบ้านเรา เพียงแต่งูดินนั้นนะคะไม่ใช่งูที่ตาบอดสนิท เพียงแต่พวกมันมองเห็นได้ไม่ดี โดยจะอาศัยการกินมดปลวกหรือว่าแมลงตัวเล็กๆที่อยู่ในดินกินเป็นอาหาร และที่สำคัญพวกมันไม่มีพิษนะคะ ปลาถ้ำ ปลาถ้ำนะคะคือปลาที่ใช้ชีวิตอยู่ภายในถ้ำที่มืดมิด ซึ่งส่วนมากพวกปลาเหล่านี้ผิวหนังของมันจะมีสีขาวเผือก และตาของมันนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะบอดสนิท หรือไม่ก็จะมีดวงตาที่เล็กมากๆ เนื่องจากพวกมันนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายตา เพราะแสงสว่างไม่สามารถที่จะส่องเข้ามาภายในถ้ำได้ ซึ่งเราสามารถที่จะพบเจอเจ้าปลาเหล่านี้ได้ แทบจะทุกทวีปทั่วโลก ยกเว้นนะคะ ก็แต่แอนตาร์กติกานั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งที่ไทยเรานะคะ ก็พบปลาถ้ำตาบอดอาศัยอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะคะ Penis Snake หรือว่างูจู อย่าว่าแอดทะลึ่งเลยนะคะ เพราะเขาเรียกมันอย่างนี้จริงๆค่ะ ด้วยรูปร่างหน้าตานะคะที่คล้ายกับงู และอวัยวะสำคัญของผู้ชาย มันจึงถูกตั้งชื่อให้ออกมาดูทะลึ่งไปหน่อย แต่ความจริงแล้วนะคะ เจ้าสัตว์ชนิดนี้มันไม่ใช่งูนะคะ แต่มันเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกในกลุ่มของเขียดงูที่หาได้ยากมากๆ ซึ่งได้มีการค้นพบเขียดงูชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเทศบราซิล เมื่อช่วงปี สองพันสิบสอง โดยมีความยาวนะคะถึง แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียวละค่ะ โดยปกติแล้วพวกมันจะอาศัยอยู่ในน้ำและไม่มีปอด แต่จะอาศัยการหายใจผ่านทางผิวหนังแทน และที่สำคัญพวกมันนะคะมีสายตาที่แย่มากๆ เรียกได้ว่าดวงตาแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับการดำรงชีวิตของมัน หรือพวกมันนะคะจะอาศัยการดมกลิ่นเพื่อช่วยในการนำทางเป็นหลักนั่นเองล่ะค่ะ โอม เจ้าสิ่งมีชีวิตนะคะที่มีหน้าตาคล้ายกับมังกรในตำนานตัวนี้ มันเป็นที่รู้จักกันในชื่อโอม ซึ่งมันก็คือสลาเมนเดอร์ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดกว่าสลาเมนเดอร์ชนิดอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือมีรูปร่างที่เพรียวยาวเหมือนกับปลาไหลหรือว่างู โดยจะมีลำตัวนะคะยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ผิวหนังขาวซีดไม่มีเม็ดสี รวมทั้งไม่มีดวงตา เนื่องจากพวกมันนะคะใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำที่มีแต่ความมืด ไม่มีแสงสว่างส่องเข้าถึง ดวงตาของมันนั้นจึงหายไป เนื่องจากไม่ได้ใช้ประโยชน์นั่นเองล่ะค่ะ โดยโอมนั้นนะคะเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน สามารถที่จะมีอายุยาวนานได้ถึง หนึ่งร้อย ปี และสามารถมีชีวิตอยู่ได้ แม้ไม่ได้กินอะไรเลย เป็นเวลานานถึง สิบ ปีเชียวนะคะ ซึ่งพบกระจายพันธุ์นะคะ เฉพาะในน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณ แปด องศาเซลเซียส ในถ้ำลึกของทวีปยุโรป ในแถบยุโรปกลางและยุโรปตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองล่ะค่ะ ตุ่นจมูกดาว เจ้าตุ่นหน้าตาประหลาดที่อาศัยนะคะอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือตัวนี้ มันเป็นตุ่นที่มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนตุ่นทั่วไปตรงที่ มันจะมีเส้นขนที่จมูกที่บานออกเป็นแฉกๆคล้ายกับดาว ซึ่งจะทำหน้าที่นะคะเป็นประสาทสัมผัสถึง ยี่สิบสอง เส้น อยู่รอบๆรูจมูก โดยจะมีปลายสัมผัสที่เส้นขนเหล่านี้มากมายถึง หนึ่งแสน จุดเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยประสาทสัมผัสรอบจมูกที่ว่องไวมากของมันนี่เอง จึงทำให้เจ้าตุ่นจมูกดาวสามารถที่จะจับเหยื่อเพื่อกินได้ในเวลาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิวินาทีเท่านั้นเองนะคะ จนมันขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินเร็วที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งที่มันเป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะการใช้ชีวิตของตุ่นจมูกดาวนั้นจะอาศัยอยู่ใต้ดินเป็นหลัก ดังนั้นดวงตาและหูของมันนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น และประสาทสัมผัสนะคะที่ไวของมันเนี่ยล่ะค่ะ ที่จะช่วยให้มันนั้นใช้ชีวิตรอดท่ามกลางความมืดมิดใต้ดินได้เป็นอย่างดีนั่นเอง แมงมุมหมาป่าถ้ำคาไว สำหรับเจ้าแมงมุมชนิดนี้ พวกมันนะคะเป็นแมงมุมที่พบเจอได้ เฉพาะบนเกาะฮาวายเท่านั้น ซึ่งคนท้องถิ่นจะเรียกมันว่าแมงมุมหมาป่าตาบอด ซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของแมงมุมที่หายากที่สุดในโลก โดยแมงมุมชนิดนี้นะคะจะอาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดมิด ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีดวงตาเพื่อใช้ในการมองเห็น โดยตัวเมียนะคะจะออกไข่ครั้งละประมาณ สิบสองถึงสามสิบ ฟอง และจะเฝ้าเลี้ยงดูปูเสื่อพกลูกน้อยติดตัวไปไหนมาไหนด้วยตลอด จนกว่าลูกน้อยของมันจะดูแลตัวเองได้ และนอกเหนือจากแมงมุมหมาป่าคาไว้แล้ว ก็ยังพบแมงมุมถ้ำอีกหลายชนิดที่ไม่มีดวงตา เพราะเนื่องจากแสงสว่างนะคะเข้าไม่ถึง ดวงตาจึงไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับแมงมุมถ้ำเหล่านี้นั่นเองล่ะค่ะ ตะเข็บ เราอาจจะคุ้นชินนะคะกับเจ้าตะเข็บตัวเล็กๆ ผิวสีดำๆแดงๆ ที่ชอบแวะเวียนมาเยี่ยมป้วนเปี้ยนแถวบ้านตอนหน้าฝนกันอยู่เสมอใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งมันเป็นสัตว์ในสกุลเดียวนะคะกับกิ้งกือ และอาจจะมีหน้าตาคล้ายกับตะขาบ แต่ทว่าพวกมันจะมีขนาดที่เล็กกว่า และมีจำนวนปล้องและขาที่มากกว่าตะขาบ และพิษของมันนั้นไม่ได้เป็นอันตรายสำหรับมนุษย์หรอกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีการค้นพบตะเข็บถ้ำที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดมิดและไร้ซึ่งดวงตาที่จะช่วยในการมองเห็น เพราะพวกมันนะคะไม่จำเป็น นอกจากนั้นนะคะ พวกมันยังไม่มีเม็ดสี เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการพรางตัวจากศัตรู จึงทำให้พวกมันนั้นมีสีที่ขาวซีด ดูใสแจ๋วแบบนี้ล่ะค่ะ กุ้งนางถ้ำ เช่นเดียวกันนะคะ กับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำทั่วไป กุ้งนางถ้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีดวงตา เพราะมันอาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดมิด ที่แสงนั้นส่องเข้าไม่ถึง กุ้งนางถ้ำนั้นนะคะ มีลักษณะลำตัวที่เกือบใส โดยกุ้งชนิดนี้สามารถมีอายุยืนได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันจะมีระบบเผาผลาญพลังงานที่ต่ำมาก แต่ในขณะเดียวกัน พวกมันก็มีประสิทธิภาพในการสร้างพลังงานที่สูงขึ้นด้วย ซึ่งกุ้งชนิดนี้จะพบอาศัยอยู่ในรัฐอลาบามา และรัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกา โดยมันนะคะเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความยาวของลำตัวประมาณ เก้าจุดห้า เซนติเมตร และมีประสาทสัมผัสและการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม โดยจะอาศัยการกินปลาถ้ำตาบอด และแมลงน้ำเป็นอาหารนั่นเองล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้พวกมันนั้นแทบจะมีหรือว่าไม่มีดวงตาเอาไว้ใช้สำหรับการมองเห็น แต่ในทางกลับกันเมื่อไม่มีการมองเห็น สัตว์ต่างๆเหล่านี้ก็มักจะมีประสาทสัมผัสอื่นๆ ที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าสัตว์ที่มีดวงตาซะอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การได้ยิน การรับกลิ่น หรือการสัมผัสที่มีความไวและยอดเยี่ยมกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะคะ ที่เพียงพอจะช่วยให้พวกมันนั้นสามารถที่จะป้องกันตัวเอง หรือหาอาหารได้ด้วยตัวเองอย่างส สบายๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ำมองทั้งหลายระวังกันเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะไม่แน่ต่อไปคุณอาจจะมีวิวัฒนาการกลายเป็นคนที่ไม่มีดวงตาก็ได้นะคะ อันนี้แอดล้อเล่นนะคะ หากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และหากว่าชื่นชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ